มาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของ pharmacologic therapy นะคะ ก็คือการใช้ยารักษาสิวกันแบบเต็มๆแล้วค่ะ ในที่นี้ก็พูดถึงเรื่องของยาทานะคะ ยาทาที่เป็น topical use ภายนอกเนี่ยค่ะ เราก็จะแบ่งออกเป็น สาม อย่างค่ะ นั่นก็คือ ประเภทที่หนึ่ง keratolytics หรือว่ายาที่สามารถออกฤทธิ์สลายเคราตินได้ค่ะ เนื่องจากว่านะคะเราเชื่อกันว่าเคราตินนี้นะคะ มันก็คือชั้นที่ไข่โครงสร้างของชั้นขี้ไคลของเรานะคะ ดังนั้นการที่เคราตินมันอุดตันนะคะ มันหมักหมมกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ยอมออกก็มันก็เหมือนกับจุกก๊อกนะคะ ที่มันอุดอยู่ตรงคอขวดค่ะเออพวก content นะคะ สารต่างๆที่อยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นเศษเซลล์นะคะ เป็นไขมันนะคะ เป็นเอ่อแบคทีเรียนะคะ ที่มันเดินดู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 อยู่บนผิวหนังเราแล้วก็ร่วงลงไปในรูขุมขนตรงนั้นนะคะ มันก็ถูกอุดกันอยู่ตรงนั้นนะคะ ออกไม่ได้ค่ะ ดังนั้นพวกกลุ่มยา keratolytic นะคะ ก็จะมาแก้ไขปัญหาในส่วนจุดนี้นั่นเองค่ะ ก็หรือที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในโซนของสกินแคร์เนี่ยถ้าไม่ใช่ยาเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นกลุ่มพวกผลัดเซลล์ผิวยังไงล่ะ พวก exfoliant ทั้งหลายอะตัวยาในกลุ่มนี้นะคะก็ได้แก่ salicylic acid ค่ะ หรือว่า resorcinol ที่ได้จากวิตามิน A นะคะรวมไปถึงกลุ่มของซัลเฟอร์ด้วยค่ะ โอ้คุ้นๆไหมคะว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้อยู่ในร้านขายยาเพื่อรักษาสิวเพียบเลยเนาะตัวยาประเภทที่สองก็คือ comedolytic หรือว่ายาที่ออกฤทธิ์ละลายหัวสิวค่ะ อันนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็อย่างเช่นตัวกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A ทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น retinoid นะคะ หรือว่า adapalene ค่ะ สาม antibiotics แบบ topical use ค่ะ ก็คือยาทาที่ออกฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ ก็อย่างเช่นได้แก่อันตัวนี้นะคะ โอ้ย Dream ใช้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบนะคะ จนถึงทุกวันนี้ สามสิบ กว่าก็ยังต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะ อุ่นใจค่ะ นั่นก็คือ benzoyl peroxide ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่ามันดียังไงค่ะ แน่นอน แน่นอน ยาในดวงใจเนี่ย เออ ต้องพูดกันยาวๆหน่อยค่ะ นอกจาก benzoyl peroxide แล้วนะคะ ที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ ก็ยังมีพวกกลุ่มยาปฏิชีวนะที่เป็นยาปฏิชีวนะจริงๆนะคะ ก็คือคลินดาไมซินนั่นเองค่ะ และก็ azelaic acid นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนั้นนะคะ ก็เป็นสารอีกตัวกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่เขาก็เอามาใช้เหมือนกันค่ะ ออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ จริงๆแล้วยาที่ Dream แยกเป็น สาม ประเภทนั้นนะคะ เออ ยาบางตัวในตัวนั้นเนี่ยมันสามารถออกฤทธิ์ได้หลายแบบด้วยนะคะ ไม่ได้แค่แบบอยู่ในหมวดหมู่ของมันเองหรอกค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ แต่วันนี้รู้คร่าวๆก่อนค่ะว่ากลไกการรักษาสิวโดยการใช้ยาทาเนี่ยนะคะ มันมีอยู่ สาม อย่างนี้นั่นเองค่ะ